มาเหรอจ้ะอ่ะนี่จ้ะ<ม>เงินที่พี่หามาได้จากสองวันก่อนเออแต่ว่ามีห้าร้อยไงทำไมนี่แค่สิบแล้วก็สิบอ่ะอ๋อคืออย่างนี้จ้ะเมื่อก,กี้ตอนที่พี่ขับมอไซค์มาพี่ขับเร็วไปหน่อยก็เลยหกล้มพี่ก็เลยไปซื้อยามาทาแผลนะจ้ะไปใช้ไปสิบบาทจะขับรถไวทำไมเนี่ยเห็นไหมใช้เงินไปเปล่าประโยชน์เลยขอโทษครับครั้งหน้าจะระวังให้มากกว่าน,นี้นะ แต่เดี๋ยวพี่ต้องไปทำงานต่อแล้วอ่ะขอจุดที่หนึ่งนะไปเลยไปเลยไปเลยไปเไปเลยไป่ราไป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 เลยเลยเเลยยไปไเลยยเไ จริงๆก็มีห้ารอยนั่นเลยค่ะไอหน้าง่ที่มาชอบหนูสิระหว่างที่มันเอาเงินมาให้หนูอ่ะมันล้มลบมันก็เลยได้แผลก็เลยไปซื้อที่ทําแผล1ิบบาทนะคะที่อย่ากลดวเลยนะคะหนูอ่ะว่ามันไปแล้วค่ะพี่กลหนูหรอคะแปล่ไม่กดเลยเดือนนี้หนูเหลือห้าร้อยบาทพี่จะไปซื้อแผ่นเกมที่อยากได้นะคะขอบคุณมากเลยนะเออส่วนค่ากินค่าอยู่ค่าใช้ยังไง เดี๋ยวนี้หนูหาเองนะจ๊ะงั้นพี่ขอตัวก่อนนีค่ะสบายค่ะอ่านี่จ้ะที่รักพี่ให้ทำไมมีแค่990บาทอ๋อ990บาททวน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 มวาวหวายว่ารักของเรงนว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 น้าวนน้านนว อย่าได้ไหมไม่เอานาที่รักที่ลักไม่โกรธเขานะเออคืออย่างนี้จริงๆแล้วเนี่ยมีไอ้น,น้างูคนหนึ่ง<ะ>เขามาชอบพี่นะแล้วคนนั้นก็มีไอ้น,น้างูอีกคนนึงที่มาชอบเธอไอ้น,น้างูคนนั้นก็เตรียมเงินมา500บาทเพื่อที่จะเอาให้คนที่เขาชอบแต่ระหว่างทางที่เขาเดินมา ด้นหกล้มจนเข่าเป็นแผลเขาก็เลยเดินไปราาขายยาเพื่อไปซื้อผ้าพันแผลเป็นจำนวนเงิน10บาทมันก็เลยกลายเป็นเหลือแค่490บาทแล้วไอ้น้่งผู่ที่มันชอบพี่อ่ะมันก็เพิ่มให้พี่อีก500บาทมันก็เลยกลายเป็น990บาทนี่จ้ะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนแต่นั่นมันเป็นเงินหนึ่งพันบาทของพี่นะแล้วจะทำไม ไม่ทำไมหรอกจ้ะป้งนี่จ้ะดอกไม้พี่เอาให้นะขอบคุณนะคะนี่ค่ะหนูเอาเงินมาให้โชคไปเอาเงินมาจากไหนเยอะแยะเนี่ยก็คือเรื่องมันตลกมากอะค่ะหนูจะเล่าให้ฟังนะคือมันีึกในสมุดมันชอบหอนูแกี่กกะะ เ0บา,าแค่นั้นแหละคะ่ะจะเล่าทำไมนยงชงิบหายเ,เงินแค่นี้ก็น่าจะพอซื้อมือถือเครื่องใหม่รุ่นที่พี่อยากได้แล้วเนาะตืินงั้นขอถามอะไรหน่อยดิมีคนรวยๆมาชอบเธอตั้งเยอะแยะทำไมต้องมาชอบคนอย่างพี่ด้วยเนี่ยก็คนมันชอบนี่นะจะทำไงได้ล่ะพีอย่ามาชวโอ,อกาสนะโชวอกาสแบบนี้ไม่ได้ ปปนั่นจะขับรถดีๆนะคะอย่าไปล้มเหมือนไอ้หน้างโง่คนนั้นล่ะพี่ไม่ได้โง่ซะหน่อยนี่ครับคุณลูกค้านี่เป็นมือถือที่คุณลูกค้าสนใจครับราคาเครื่องนี้อยู่ที่1,990บาทหรือ1990จเา <stroke> เป็นปีเกิดผมครับ <ams> ออจะเป็นเงินสดหรือสแกนดีครับคุณลูกค้าอ๋อเงินสดครับได้เลยครับบงังเอิญมากเลยครับ1990พอดีเป๊ะเลย เอาต้อก่อนนะครับครับผมไปดีมาดีนะครับเฮ้ยทำไมคุ้นจังวะเนี่ยใช่ไหมครับผมก็รู้สึกคุ้นมากเลยเขาคุณยังไม่ไปเหรอครับอ๋อลืมกระเป๋าคุ้นจนวนลุกเลยนะครับเนี่ยคุ้นมากเลยนะคุ้นมากเลยะ แล้วคุณผู้ชมละครับคุณผู้ชมรู้สึกเหมือนผมไหมครับมันคุ้นม,มากเลยนะ